ได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินไหมครับ โอ้ย เป็นคนหรือเปล่าครับถ้าเป็นคนเนี่ยขอเสียงหน่อยครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang นะครับวันนี้ผมไม่ได้พาพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาเนี่ยเข้าป่าไปชมบรรยากาศในป่าหรือไปทำกิจกรรมกับน้องๆนะครับวันนี้ผมจะมานอนในกระท่อม ร้างที่เคยมีคนเนี่ยคลอดลูกไม่ได้แล้วก็เสียชีวิตในกระท่อมแห่งนี้เมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะครับคืนนี้ผมจะมานอนในกระท่อมนี้เพียงคนเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปในกระท่อมกันเลยนะครับผมสภาพกระท่อมเนี่ยก็ค่อนข้างจะเก่านะครับนี่ หลังคาก็มุงด้วยสังกะสีครึ่งนึงแล้วก็ กระเบื้องครึ่งนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะ กั้นด้วยไม้ฟากหน่อยนึงนะครับนี่ แล้วก็เป็นไม้กระดานเก่าๆกั้นอยู่ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับโอ้ตรงนี้เป็นระเบียง รู้สึกว่าเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ ที่บริเวณแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากชุมชนเท่าไหร่นะครับ ก็ห่างกันประมาณ 2-3 กิโล ไม่เกินนั้นนะครับผมนี่ สภาพก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมเลยนะครับผม หลังคาเนี่ยก็พร้อมจะหักลงมาทุกเมื่อเลยนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่า ข้างใน ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะครับ ก็ดูเหมือนเคยมีคนมาก่อไฟ นะครับผมนะ เฮ้ย เหมือนมีคนมาเคาะ ผนังดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะผูกเปลแล้วกันผมอาจจะหูฝาดไปก็ได้นะครับ เฮ้ย ได้ยินไหมครับ ได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินไหมครับ เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างๆบ้าน ข้างๆกระท่อมนะครับไม่ใช่บ้าน เสียงเนี่ยเงียบไปแล้วนะครับ ผมกำลังจะผูกเปลเลยนะครับแต่ว่าได้ยินเสียงเนี่ย เหมือนมีคนมาข่วนกำแพงนี้ตรงนี้แต่เสียงก็เงียบไปแล้วนะครับ ได้ยินไหมครับเหมือนมีคนมาเดินข้างๆกระท่อมตลอดเลย โอเคเดี๋ยวผม จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะผูกเปลต่อนะครับ มาดูกันนะครับว่าคืนนี้ผมจะนอนที่นี่ได้หรือเปล่านะครับ โอ้ย ตกใจเงาตัวเองปะโถ ผมตกใจเงาตัวเองในกระจกนะครับนี่ ตรงนี้เป็นกระจกนะครับ โอ้ ขออนุญาตผูกเปต่อนะครับ ได้ยินไหมครับ เหมือนมีคน ร้องเสียงเหมือนคนกำลังหนาว ใครครับ เป็นคนหรือเปล่าครับถ้าเป็นคนเนี่ยขอเสียงหน่อยครับ เงียบไปแล้วนะครับ ได้ยินไหม เหมือนมีคนคุยกันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ในกล้องอาจจะไม่ดีนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยเบามากๆนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผม จะตั้งกล้องเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ผมขออนุญาต นอนนะครับ นอนฟังดูก่อน ว่าเสียงมันจะเข้ามาใกล้หรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ผูกเปลเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเข้านอนนะครับผมเสียงนะ มันมีคนมาเคาะหน้าต่างตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งออกไปดูข้างนอกเลยดีกว่า นะครับ ตกใจเงาผมเหลือเกิน เห็นไหมครับเงาผมเนี่ย เฮ้ย เหมือนคนเดิน มีคนเดิน เหมือนคนเดินอยู่ข้างหลัง นะครับ มันก็ไม่มีใครนะครับ แอบอยู่ใต้ถุนหรือเปล่า ก็ไม่มีนะครับ นี่เมื่อกี้ผม ได้ยินเสียงหน้าต่างดังทางนี้นะครับ ข้างล่างก็ไม่มีใครนะครับ โอเค ผมน่าจะโดนเข้าแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้ มาท้าทายนะครับผม เราแค่มาทดสอบจิตใจ เฉยๆนะครับ ผมได้เอามีดมาด้วยนะครับผมครับตอนนี้ผมก็ อยู่บนเปลแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ออกไปเดินดูก็ไม่เจอใครนะครับผมสงสัยผมเนี่ยคงจะ เจอดีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม คืนนี้ผมจะ นอนตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่า ผมจะเจอ อะไรอีกหรือเปล่าหรือจะมีเสียงปลาประหลาดอีกหรือเปล่านะครับผม หลังจากที่ ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเหมือนหนาวนะครับ ผมก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเข้านอนก่อนนะครับ มันดันหลังผมอะ ดันไหล่ผมสองทีเลยนะครับ ยังไงผมก็จะนอนให้ถึงเช้าเลยนะครับ ผมจะวางมีดไว้ตรงนี้โดยที่ผมไม่ใส่ ฝักนะครับผม จะได้หยิบขึ้นมาใช้ได้เลยทันทีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับ อากาศเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมตื่นมาเนี่ยผมได้ยินเสียง น่าจะเป็นกระดิ่งวัวหรือควายเนี่ยแหละนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เคยเป็น กระต๊อบหรือกระท่อม นะครับ อย่างที่ผมได้เล่าตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เคยมีคนเนี่ยคลอดลูก แล้วคลอดไม่ได้นะครับ เขาเสียชีวิตนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผม การเสียชีวิตแบบนี้จะเรียกว่า ตายทั้งกลมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ คลิปวิดีโอนี้เป็นแค่การ มานอนนะครับ เพื่อทดสอบจิตใจตัวเองนะครับผม สิ่งที่ผมเจอเมื่อคืนนะครับ อาจจะเป็นคนก็ได้นะครับ เพราะที่นี่มันอยู่ไม่ค่อยไกลจากชุมชนเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ข้อควายเนี่ย ข้อวัวข้อควายเนี่ยก็อยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ กิโลหรือกิโลเศษเองนะครับ เสียงกระดิ่งเนี่ย สังเกตได้ว่าเสียงกระดิ่งเนี่ยจะได้ยินเข้ากล้องเลยนะครับ ผมตื่นมาผมยังงงอยู่เลยนะครับผม โอเคครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอในคลิปวิดีโอหน้านะครับ